สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูมีดใบตายนะผม สำหรับมีดใบตายเล่มนี้ก็เป็นมาจากประเทศจีนนะผม ผมได้มาในราคา หกร้อยสามสิบ บาทนะผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับผม ก็ที่ปลอกมีดนะผมก็เป็นคายเด็กนะผม แล้วก็มีที่ร้อยเข็มขัดนะผม วิธีเปิดก็ เนี่ยผม ข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเป็นมีน็อตขัน ยึดที่ร้อยเข็มขัดนะผม สองตัว มีตาไก่นะผม ก็แน่นดีนะผม ไม่ขยับนะผม ไม่มีเสียงด้วย ดูด้านในเป็นมีดกันครับผม สำหรับมีดเล่มนี้ก็ น่าจะเป็นยี่ห้อของเขาหรือเปล่านะผม ดับเบิลยู พี เค โอ พี วาย เอ นะผม ตัวนี้ผม ซึ่งคล้ายๆกับมีดเล่มก่อนของผมนะผม ยี่ห้อนี้ผม ส่วนตัวหนังสือเล็กๆตรงนี้ครับผม อ่านไม่ออกครับผม มันตัวเล็กเกิน ไม่ได้เอาแว่นตามา แต่ก็น่าจะเป็นชื่อยี่ห้อ ดับเบิลยู พี เค โอ พี วาย เอ นะผม แต่รูปทรง รูปทรงลักษณะของมีดด้ามจับ พร้อมทั้งซองก็จะเหมือนกันกับ ยี่ห้อ เอฟ บี ไอ คิว คิว นะผม อีกรุ่นหนึ่งครับผมที่เป็นลักษณะอย่างนี้เหมือนกันเป๊ะนะครับผม แตกต่างกันตรงที่ ยี่ห้อเนี่ยผม ซึ่งก็น่าจะผลิตจากโรงงานเดียวกันแล้วก็ไปตีตรายี่ห้อ ต่างกันนะผม ทำนองนี้มากกว่าผมว่า ยี่ห้อ เอฟ บี ไอ คิว คิว ที่เห็นบ้านเราก็จะขายอยู่ประมาณสักเจ็ดร้อยกว่าบาทนะผม รุ่นนี้ผม แต่ตัวนี้ ก็เจ็ดร้อยเหมือนกันนะผม แต่ได้ลดได้อะไร ก็เหลือประมาณหกร้อยสามสิบ บาทนะผม ได้ส่วนลดได้อะไรด้วย แล้วก็รอเป็นอาทิตย์นะผม จากจีนนะผม Lazada เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะผม รูปทรงใบมีดก็ เรียกว่าอะไรดีเนี่ย รูปทรงใบมีดก็ เป็น straight back ก็แล้วกันนะผม เพราะด้านสันมันจะตรงเลยผม มันไม่ drop เลยนะผม แล้วไม่ตัดนะผม ไม่ใช่ clip point นะผม ก็คือตรงมาอย่างเงี้ยผม เป็น straight back ก็แล้วกันนะผม การเจียก็จะเป็นแบบ flat grinding ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะผม ตรงสันนี่ก็เจียออกหน่อยนึงนะผม มันบางลงหน่อยนึง ตรงสีดำๆนี้ก็เป็นเคลือบเคลือบผิวมานะผม แล้วก็เป็น stone wash ด้วยนะผม ข้ามมาฝั่งนี้ก็เรียบๆนะผมไม่มีตัวหนังสือใดๆนะผม ด้านสันก็จะมีจิมปิ้งด้วยนะผม แล้วก็ด้ามจับก็จะเป็น จี สิบ นะผม มีหมุด เอ่อ มีหกเหลี่ยม สองอันนะผมยึดนะผมสองตัว เอ่อ จี สิบ ก็จะเป็นลวดลายขรุขระคล้ายหินนะผม Rock Texture นะ <laughs> ด้านท้ายก็จะมีรูร้อยเชือกด้วยนะผม ตรงนี้ ก็ดูสวยงามดีนะผม ด้ามก็กำได้เกือบสี่นิ้วเต็มนะผม น่าจะเกือบสี่นิ้วเต็มเลยผม ก็ถนัดถนีดีอยู่ครับผม ส่วนเหล็กที่ทำใบมีดเขาระบุว่าเป็น สี่สี่ศูนย์ ซี นะผม ส่วน เอฟ บี ไอ คิว คิว ถ้าผมจำไม่ผิดเคยอ่านเจอน่าจะเป็น ห้า ซี อาร์ นะครับผม ห้า ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี อะไรทำนองนั้นครับผม สิบห้า เอ็ม โอ วี อะไรทำนองนั้น แต่ตัวนี้จะเป็น สี่สี่ศูนย์ ซี ก็ไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะผม หรือจะเป็น ห้า ซี อาร์ เหมือนกันก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองมาวัดขนาดนะผม ความยาวโดยรวมนะผมก็ ยี่สิบ เซนติเมตรนะผม หรือ แปด นิ้วนะผม ความยาวของใบมีดนะผม เฉพาะคมนะ สี่ นิ้วผมจะสิบ เซนนะผม ถ้าเกินคมมาก็เกือบเกือบสิบเอ็ด เซนนะผม ตัวด้ามจับเองก็อยู่ที่ สี่ นิ้วนะผม เกือบเกือบสี่นิ้วนะผม เก้า เซนครึ่งนะผม ถ้านับจากตรงนี้เลยก็ สี่ นิ้วนะผม ความกว้างของใบมีดสูงสุดก็อยู่ที่ สาม เซนครึ่งนะผม สันหนาก็อยู่ที่ประมาณ สี่ มิลลิเมตรนะผม ก็เป็นมีดที่ไม่ใหญ่นะผม ก็ครับผม เรามาตัดกระดาษบางกันดูนะผม โอ้โห คมกริบเลยครับผม เนี่ยครับผม อืม อือหือ แทบไม่ต้องออกแรงกดเลยครับผม วางลงไปก็ปึ๊ด ถือว่าคมเกือบที่สุดที่ผมทดสอบทดลองมานะผม อยู่ในท็อป สิบ เลยครับผม ความคม สรุปนะผม สำหรับมีดเล่มนี้นะผม ก็ถือว่าเป็นมีดที่ขนาดไม่ใหญ่นะผม ก็พอดีพอดี คล้ายๆมีดพับนะผม แต่ว่าเป็นมีดใบตายนะผม ก็อาจจะเป็น everyday carry ได้นะผม แต่อาจจะใหญ่กว่านิดหน่อยสำหรับ เอ ดี ซี นะผม แต่ก็พกไปได้นะผม ใบมีด สี่ นิ้วนะผม ก็น่าจะเหมาะในการเอ่อ เข้าแคมป์ออกค่ายอะไรทำนองนี้นะผม ก็มีดตัวนี้ก็น่าจะสามารถ เอ่อเตรียมอาหารนะผม ก่อฟืนก่อไฟก็จะได้นะผมก็คือเป็นมีดแคมป์นั่นแหละผม ไปแคมป์ไปป่านะผมก็ ไม่อยากพกมีดขนาดใหญ่ไปก็ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะครับผม ติดเป้สนามไปนะผม สำหรับมีดเล่มนี้เองก็เหมือนกันเลยครับผมกับมีดยี่ห้อ เอฟ บี ไอ คิว คิว นะผม ต่างกันตรงที่ยี่ห้อนะผมก็ประเทศจีนเขาก็แบบนี้แหละผม มีดเหมือนกันแต่หลายยี่ห้อก็มีนะผมน่าจะผลิตจากโรงงานเดียวกันแล้วก็ ไปติดแบรนด์กันเอาเองทำนองนี้แล้วผม ราคาหกร้อยสามสิบ บาทนะผมถ้าเผื่อ เอ่อสเปคมันตรงตามที่เขาระบุไว้ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะผม เพราะว่ามันก็ค่อนข้างหนานะผมใบมีดแล้วก็ ใหญ่พอประมาณ นะผมไม่ใหญ่มาก แต่ถ้ามันเป็นเหล็ก สี่สี่ศูนย์ ซี เฉพาะมีดพับ ก็ราคาประมาณเนี้ยผมพวกแกนโซ่พวกอะไรแต่ว่ามันเป็นแค่มีดพับ ตัวนี้มันเหล็ก ยาวทั้งรุ่นเลยครับผม ก็ถือว่าราคาเหมาะสมนะผมถ้าเป็นไปตามสเปคที่เขาระบุไว้ แล้วก็การผลิตอะไรก็ดูดีสวยงามนะผมรูปทรง แล้วก็ความคมก็สุดยอดนะผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ